ไม่ใช่แล้วเนี่ย
วิ่งเลย
เอาแล้ว เขินแล้วครับเขินแล้ว
ไม่โดนแล้ว
เล้งกระโดดแล้วเนี่ย ผ่อนบัว
อืมไม่ครับ
ผ่อนบัว
แล้วขึ้นได้
ไอ้เก็บของจังหวัดขึ้นให้หน่อย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เออเออเกี่ยวเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว เออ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 
ทางกันยุ่งเลย
ครับ
อ้าวตาม
เออ
ไปซ่อนไปซ่อนซ่อนซ่อน
ไปไป
โอ้ยชิบหาย
หาจัง
ยังยังยัง
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ย
ดึงเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าวช่อนไม่ช่อน
เป็นช่อนแน่เลยโอ้ยเวรกรรมเลยกู คำนี้ด้วย
อันนี้โน่
จะก๊อกไหนวะเนี่ย ไปซะแล้วลูกโป่ง
อะไร
ฮะ
แรกขาแเส้นเลย
ยังไม่ได้อะไรเลย
อาการนี้น่าจะช่อน สีไม่น่าใช่
เฮ้ยไม่ใช่สี
ฮะ
สีสีสี
อุ้ยอุ้ย
ขอขอ
อ่ะ
สิสิ
สี ขอนั่นเลยขอนี่มันของนี่
ตัวกำลังเลยเนี่ย ตกอินซีก็ต้องได้อินซี
อืม
ฟังกันมา
จะได้จอนยังไงเนาะ
นอนสาย แนวขอนี่ ขอนั้นนิ่งตื่น ปลาสาม กำลังเลย กำลังวิ่งปลาสาม อืมปลาสามอ่ะ ลมใจเย็นลอยดีเต็มร้อย ติดสายใครไม่รู้เนี่ย
อ่ะอ่ะ เอ้ย ไปดู เกี่ยวใครมาด้วยวะเนี่ย
ผม
จากไหนวะเนี่ย วางก่อนก็ได้ครับ ใส่เงี้ยหน้าปลาฝูงมาเนาะ
กำลังแว่นเลยใช่ไหม เรือ